อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีใส่ละขันเฮ็ดบุญนั่นขันอยู่ใส่โออยู่ใส่ เอาขันมาเฮ็ดบุญเมียบันนี่ข้าแต่เมา ข้าแต่เมาอยู่หันเอาขันมาเฮ็ดบุญตอนนี้เอากับคู่มาบัน เอามาให้พี่ให้น้องเฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้พ่อให้แม่เข้าตัว เอาปากใส่อันมองที่มีข้าวสารนั่นเด้อค่ะตั้งจิตตั้งใจได้ดีเดี๋ยวข้าแพทย์จะบอก อ้าวลูกหลานอีพอทองคำ แม่ใสวงคำตั้งจิตตั้งใจ ได้เคยลกมาดประมาทคุณพ่อคุณแม่ ได้เคยลกมาดบ่ฟังความฟังหยังเอาที่เอาทางบ่เสือคำพ่อคำแม่ไปจำนองจองจำเฮ็ดบ่ถือทางบ่ถือบอนมื้อนี้ถือว่า ลูกหลานสิเฮ็ดอันใดดีบ่ดีถือว่า นะคะให้อีพ่ออีแม่ผู้สิไปถึงสวงสวรรค์อีพ่อทองคำอีแม่ใส วงคำได้อภัยให้ลูกให้หลานเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อลูกหลานเขาได้สำนึกผิดแล้วท่านกันมาพละ5 บาท 10 บาทพละหมื่น 20,000แล้วแต่ฐานะครอบครัวของเขาเมื่อนี้ถือว่าเป็นตุกบุญใหญ่เป็นกองบุญกองบวชนะคะให้อีพ่ออีแม่เฮา ได้มาเอากองบุญกองบวชเมื่อนี้ก็แล้วกันสันตัวค่ะพี่น้อง เอาสาธุ สาธุคุณพระรัตนังคุณพระสังฆนัง นะคะคุณพุทโธธัมโมสังโฆ จงเปิดทางพญากรรมพญามาร จงเปิดทางให้อีพอทองคำคุณแม่ใสวงคำผู้ล่วงลับดับขันอีพออีแม่ปุญญาตาทวดผีบรรพบุรุษทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าวัดเจ้าว่า จงเปิดประตูให้ผู้ขาอีลาฮักแพงไชยภักดิ์มือนี้ ได้อัญเชิญ พิธีกรรมดวงวิญญาณมือนี้ก็แล้วกันนึกใส่กันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอ้ย ลาโน เบิดแต่ลำทางสัน สิหันมารับลอง ส้มมัวญาติพี่น้องได้ทำสร้างว่าแต่งบุญ เพื่อ หวังสุขเมื่อพุ่นอนาคตคันภัยลัวเลย เพื่อ ทำบุญไปหา ญาติผู้ตายนอไปแล้ว เพื่อ สิเป็นสะพานแก้วสะพานทองในเที่ยวไต ไปสวรรค์ สันเหนือฟ้าเสวย ยั่วเย็น เพื่อสิได้มีเวลาเว้นมาพังอาบาย ญาติผู้ตายท่าคอย ส่วน บุญนำทัน โยมพี่บ้านสิโปรดเปื้องเวรกรรมที่ทำก่อ ส่วนบุญนี้ละคุณพ่อ สิเป็นของไทยให้ดวงวิญญาณใน อยู่ สบาย แม่ลา ว่าดวงวิญญาณ ได้ ไปตกยาก กะให้สวง กะเร็วไว้ ย้อนว่าบุญที่ทำไว้ไทยถอนดอกคือเบา เอาละเด้อตอนนี้ พอดีละเด้อทาง เอิ้นเอาพ่อเอาแม่เขาเด้อนึกในใจ เอาละเด้อตอนนี้ เอาละเด้อตอนนี้พอดีละเด้อทาน ดวงวิญญาณอยู่ยังงง ดวงวิญญาณคุณพ่อทองคำ คุณแม่ใสวงคำอยู่ ยังงงหนกรรมมาอยู่ใด แม่นมาดวงวิญญาณ ได้ อยู่เหนือหรืออยู่ใต้ ก็ให้รวน ขันมาเด้อ มาทำบุญนับกันมารวมโมทนาด้วย สาธุเด้อสาธุนับกัน สาธุเด้อ แม่เจ้าธรณีเจ้าจงช่วย นำความไปบอกข่าว เนี่ยเด้อ เป่าประกาศให้หูเดี๋ยวนี้ยาสุนัน เทพดาสุดาน เทพดาสุดานให้ซอยบอกคำประสงค์ เจตจำนงมวลมิตร ญาติกาโยทังเพ มีปิติธรรมสร้างกองบุญอุทิศส่ง ประสงค์ให้ โมเจ้า ดวงวิญญาณ ที่ ว่าล่วงไป เพื่อว่าเป็นการให้สนองตัวบุญคุณ เพื่อเป็นความกตัญญู ต่อผู้มรณะเร็ว สาธุเด้อ รับของลูก สาธุเด้อ ของบุญส่วนนี้จงไปพัดไปแผ่ว หนทางก่อนเลยสิไป แน่เด้อ พี่น้องเอ้ยอีพอเฮามาละเด้อบัด ทำบุญทำทานพละ5 บาท 10 บาท เพิ่นมาเงินบาทหนึ่ง ในโลกมนุษย์ซ้ำเงิน7 บาทในโลกของเมืองผี พี่น้องอย่าสุว่าบุญบาปบ่มีจริง บาปนั่นก็ใส่เงินบุญนั่นก็ใส่เงิน คือจังอีพออีแม่เมื่อนี่ นะคะ ลูกหลานเพิ่นได้ทำกองบุญไปหาบุญส่วนนี้ก็เป็นสะพานแก้ว เรียนเชิญอีพออีแม่ มาทำบุญทำทานน้ำกันพละ10 บาท20 บาท บักน้อยๆนะมึงขี่ดื้อนะมึงลากบักม่วง มึงมาเหตุเลยมึงไปลากตึกป่าอยู่หน้าเรา อีหลีเอ้ยสิบอกให้ ไปลากตึกป่าบ่บอกบ่กล่าวเล่านะมือนี่มาขอละเว้นต่อเล่ามาขออนุญาตบาปความพ่อใหญ่เอ้ยอย่าว่าลูกว่าหลานเด้อข่อยหิวข่อยควาน ข่อยขึ้นบ่ได้ข่อยกินเหล้าเมาข่อยก็เลยไปตึกป่าเจ้าไว้ อย่าว่าข่อยเด้อพ่อใหญ่อยากให้ลูกหลานเป็นกรรม มื้อนี้ทำบุญนำกันสะดอยอีพ่ออีแม่เฮามื้ออื่นทางญาติเพิ่นก็สิ เอาไปทำบุญหาในช่วงเช้านะคะ สาธุเด้อกองบุญส่วนนี้จงไปพัดไปแผ่วหนทางก่อนเสียไป แน่เด้อ ไปเป็นทางไปเสนอฟ้า สวรรค์กวงควงเม็ด เวลา ว่าดวงวิญญาณ เวลา ว่าดวงวิญญาณ ของพ่อ ทองคำคุณแม่ใส่วงคำได้ไปตกยากแค้นลำบากเสวยทุกข์ ก็ให้มีความสุขด้วยเดชบุญหนุนคำตัดเว้นตัดบาปปังกรรม แนวบาปบุญส่วนนี้ให้สร้างสิ้นสิ่งบ่ดี บุญส่วนนี้ที่ญาติได้แปลงมา น้องบุญหา ของบุญส่วนนี้ ของบุญส่วนนี้ นายประทีปฤทธิพันธ์ได้อุทิศบุญนส่วนหา ได้เป็นเสบียงนาวา ได้ ขี่เมือสวรรค์ฟ้า สาธุเด้อ ขันเจ้ารับของบุญไปแล้วให้เจ้าสู่สุคติ มีสุขขังพลังต่อไปอย่ามีเศร้า เอากองบุญไปแล้วให้ไปเว้าวิมานแก้ว วิมานทองอันใส ส่องสาเด้อ เสวยสุขอยู่ห้องสวรรค์ฟ้าสัวนิรันดร์ ให้เจ้าได้อยู่สั้น ให้ เจ้าได้อยู่สั้น เมืองใหญ่ดาวว่าดึงเด้ออีพอทองคำ อีแม่ใส่วงคำเอ้ย ให้เจ้าได้อยู่สนาเมืองอยู่ดาวว่าดึงเด้อ มีสุขขังพลังต่อไปอย่ามีเศร้า สาธุเด้อ ขอให้ดวงวิญญาณเจ้า ให้โลกี อย่าหนี พี่น้องผู้เจ้าได้กินได้ทาน กาให้สุขเด้อเชิญน้อย สะเทียนมัน แม่นาเหมือนพี่ สะเทียนมัน แม่ลาเหมือนพี่ เด้อคนไหน โอ้โอ้ โอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้โอ้ยนั่นละนา นั่นละนาดวงวิญญาณเอ้ย สาธุเมื่อนี้ทางทีมงานเจ้าภาพให้ได้บุญกุศลได้หลายให้ถือหวยรวยเบอร์มีบ่น้อทางอีพ่ออีแม่เฮาผู้ใดบ่ได้ทำบุญทำทานบ่ทันได้อนุโมทนาอยู่ข้างหลังทางทีมงานแม่ครัว ฝากต่อๆกันได้เด้อ บัดนี้ สาธุปากถูกปากเทียนค่ะ ปั้นเข่าให้พ่อกินบ่ละเปิดตะกองเข่าเว้ยเฮ้ย ปั้นออกแม่ ไขออกละบ่ปั้นเฮ้ย โทษเรื่องว่าล่ำกับจังสีลาเว้าดูเนจังหน่อย ปั้นเข่าให้พ่อให้แม่บัดนี้ฮักแพงสิบอกเด้อค่ะผ้าเว้นนี่อีพ่ออีแม่ปั้นเข่าให้พ่อให้แม่ผ้าเว้นนี่เอาไปตั้งไว้หน้าเม่ง มื้ออื่นพระสวดแล้วนะคะ แล้วก็ยอดในขันหั้น ฮักแพงบ่ได้เอานำพี่น้อง ทางทีมงานบ่ได้เอานำจักบาทจักสลึงเด้อ บัดนี้มีแต่สิทำบุญตื่มไปนำนะคะ เอาไปไว้หน้าเมรุ มื้ออื่นทำบุญทำทานกะอุทิศหาพ่อหาแม่เฮา ให้เพิ่นฮับฮู้ อันใดลูกหลานเฮ็ดผิดเฮ็ดพลาดไป ขอขมาลาโทษ ก็บอกเพิ่น ละวันถ้าพระเพิ่นสวดแล้วนะคะ ผ้าเว้นอย่าไปสาดถิ่มข้างหลักฮั้ว ตัดใบตองมาสวงหนึ่ง ข้อยเว้าถืกบ่ สวงหนึ่ง ข้อยเว้าโบราณนี่จักหน่อย อันยาวหนึ่งนั่นละ ตัดเคิ่งหนึ่ง เขาเอิ้นว่าสวง หงายขึ้น เอ้ย ฟังแน่ห่วย โสกันอยู่หั่นละ สิบวกเอาเลขเอาเบอร์นี่ เฮ้ย สามบ่มัก ตักใบตองไปสวงหนึ่ง เอากับข้าวกับน้ำ ผ้าเวทตรงนี้ เทใส่ใบตองเด้อค่ะ อย่าสาดถิ่มเด้อ บัดนั้นนี่เฮ็ดให้พ่อให้แม่เฮา ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีทางธรรม เพราะว่าพิธีทางพระเพิ่นก็เฮ็ดแล้ว พิธีทางหมอลำก็บอกอีพ่ออีแม่ หาลางเทื่อ ขันห้าขันภูจั่งซี้ เฮาก็ตัดนะคะ ใส่นำกัน แล้วก็หยาดน้ำให้พ่อให้แม่เฮานำ อันใดมันดี อันใดมันงาม เว้าเอาเด้อ ละสิฝันดี เอื้อยสิบอกให้ อ่ะ เก็บบัดนั้นนี่ กู้สาดกู้เสื่อสิม่วนล่ะ